Opening Novamed Clinic ทุ่มงบจัดเต็ม ลงทุนซื้อเครื่องมือที่ทันสมัยพร้อมบุกตลาดความสวยงาม สำหรับคลินิกเสริมความงาม Novamed Clinic คลินิกอันดับต้นๆของเมืองไทย ได้จัดงาน Grand Opening พร้อมให้บริการปรับรูปหน้า รวมทั้งดูแลความงามองค์รวมของคุณผู้หญิงและผู้ชาย เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังที่มีประสบการณ์มามากกว่า สิบห้า ปี และพร้อมทีมงานมืออาชีพมาให้บริการให้คุณประทับใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาใช้บริการกับทาง Novamed Clinic สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สวยงาม สะอาด สบายตา พร้อมทั้งเครื่องมือที่ทันสมัยในราคาสบายกระเป๋า ซึ่งงานนี้คุณสุภาสัมพันธชิต ซี อี โอ Novamed Clinic และคุณสราวุธมาพันสุ Assistant Director พร้อมทุ่มงบจัดเต็ม ต่อยอดธุรกิจคลินิกเสริมความงาม มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ปรับใช้ผสมผสานกับเทคนิคของคุณหมอ โดยการรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์ที่กำลังเป็นที่สนใจ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในขณะนี้ ได้แก่ Pico Laser Ultraformer Diode กำจัดขน และเครื่อง Aqua Skin Treatment
สวัสดีค่ะโยเกิร์ตนะคะ นางสาวสุภาสัมพันธชิตค่ะ เจ้าของและผู้บริหารโนเมดคลินิกค่ะ
ค่ะ สวัสดีครับกัตนะครับสราวุธมาพันสุนะครับเป็นเลขาของคุณโยเกิร์ตครับ
โนเมดของเราเป็นสถานความงามแบบครบวงจรนะคะ ที่จะเนรมิตความสวยความหล่อให้กับทุกๆคนตามสไตล์ของคุณเองเลยค่ะ พร้อมทั้งคลินิกของเรามีเครื่องมือที่ทันสมัย แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีค่ะ คลินิกของเราเนี่ยตั้งอยู่หลังห้าง Paradise Park นะคะ ถนนศรีนครินทร์ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ จะเป็นแบบ stand alone แล้วก็เปิดทุกวันนะคะ ให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สองทุ่มค่ะค่ะคือโยเกิร์ตเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบความสวยงามเป็นทุนเดิมอยู่แล้วโยเกิร์ตเล็งเห็นว่าธุรกิจความงามเนี่ยค่ะสามารถเติบโตไปอีกได้ แล้วก็ จากผู้ใช้บริการมาเป็นผู้ให้บริการ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปใช้บริการหลากหลายคลินิกนะคะ แล้วก็ใช้บริการมาหลายปีมากค่ะ ทำให้เรารู้รู้ความต้องการของลูกค้าเพื่อที่จะนำตรงนี้ค่ะมาพัฒนาต่อยอดให้กับองค์กรของเรา แล้วก็คลินิกของตัวเองค่ะเกิดลงทุนนำเข้าเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pico Laser นะคะ Ultraformer ไดโอดกำจัดขนนะคะ แล้วก็เครื่องทรีทเมนต์ต่างๆค่ะ ตรงนี้โยเกิร์ตนำเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยคุณหมอของเราเนี่ยยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มาใช้ควบคู่กับเครื่องเลเซอร์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วย แล้วก็เครื่องเลเซอร์ของเราเนี่ยได้รับ เอฟ ดี เอ จากอเมริกานะคะ แล้วก็ยุโรปรวมทั้งได้ อย.ในไทยด้วยค่ะ เอ่อจุดเด่นของเรานะคะ นอกจากอ่าเครื่องมือที่ทันสมัยที่เรานำเข้ามาแล้วเนี่ยบรรยากาศในร้านนะคะ ในที่คลินิกเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามสะอาดสบายตานะคะ แล้วก็มีความกลิ่นอายของสปาเล็กๆนะคะ ในส่วนของห้องทรีทเมนต์เนี่ยเรามีห้องแบบ Privacy เลย เพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆด้วยค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเรามีการจัดคิวลูกค้าเนี่ยไม่ให้ชนกัน เพื่อลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอนานดังนั้นเนี่ยลูกค้าทุกคนมั่นใจได้เลยว่าถ้าเดินเข้ามาที่ Novamed Clinic แล้วเนี่ยจะไม่ต้องรอนานเลยค่ะ จะได้พบคุณหมอเลยค่ะ
ในส่วนของปีนี้นะครับก็คือเราจะ run ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ Google แพลตฟอร์มด้วยนะครับในในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของปีหน้าเนี่ยครับเราจะทุ่มงบนะครับเอ่อ เป็นสื่อออฟไลน์ครับวางแคมเปญในสื่อของบิลบอร์ด
วางอ่าใช่
การโฆษณาบนเครื่องบินนะครับเพื่อจะนำลูกค้าต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพนะครับผม
ในอนาคตค่ะ คืออ่าเรามี plan ที่จะขยายสาขาในต่างประเทศ แล้วก็ในต่างจังหวัดด้วย เนื่องจากว่าเรามีพันธมิตรที่ต้องการมาร่วมทุนแล้วก็ขยายสาขาในต่างประเทศด้วยค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเรากำลังจะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ภายใต้แบรนด์ Novamed ค่ะ ที่กำลังจะ launch ในปลายปีนี้ เพื่อที่จะนำสินค้าของเราเนี่ยส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยค่ะ ค่ะก็เดือนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครต้องการ ดูโปรโมชั่นพิเศษต่างๆในแต่ละเดือนนะคะ สามารถเข้าไปในหน้าเพจ Facebook ของ Novamed Clinic แล้วก็ Instagram ค่ะ at Novamed Clinic Thailand รวมทั้งสามารถแอดไลน์มาได้ที่ at Novamed ค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็คือจะมีเป็นโปรโมชั่นครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้นะครับแล้วก็ถึงปลายเดือนนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามาให้
มีผิวดีแต่กำเนิดเดินมาที่ Novamed Clinic นะคะ คือตรงนี้จากผู้ใช้บริการเปลี่ยนมาเป็นผู้ให้บริการทำให้โยเกิร์ตเนี่ยเข้าใจในความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าลูกค้าจริงๆแล้วต้องการอะไร แล้วก็ต้องการแบบไหน โยเกิร์ตเลยนำความรู้ความสามารถของตัวเองตรงนี้ค่ะมาพัฒนา และตอนนี้เราอัดโปรโมชั่นหนักมากๆเลย แต่ละเดือนเนี่ยโปรโมชั่นของเราก็จะเปลี่ยนไปทุกเดือนดังนั้นนะคะ ต้องห้ามพลาดแล้วก็ติดตามไว้เลยกดกระดิ่งไว้เลยค่ะ Facebook นะคะ Novamed Clinic ค่ะ เพราะความสวยไปได้ไกลกว่าจักรวาลขอบคุณค่ะ